สอนจูนบลู
ก็บลูที่ผมใช้นะเป็น MSI 5.21 นะครับ ตัวล่าสุดโหลดใน Google เลย Setting MSI ก็ประมาณนี้ครับ ดูช้าๆเลยนะครับ จอ1,600นะ ปรับ 4 แล้วก็ CPU เป็น core 6นะครับ 6 core เดียวก็ดันสุดหลอดเลยนะ ก็มันเป็นของผมไม่ได้แรงมากนะ มันเป็นโน้ตบุ๊กนะ สเปคก็ไม่ได้แรงขนาดนะครับมันเป็นโน้ตบุ๊ก สเปคก็นี่ครับ CPU ไอ้ Ryzen 7 4800H RAM 16 แล้วก็การ์ดจอ GTX 1660 Ti นะครับ ก็ไม่ได้แรงมากนะ ถ้าอยู่ในคอมก็คือแรงอะ่ะ แต่อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กไง ก็อันดับแรกนะครับ คือการเราต้องไปลง Atlas OS ก่อนนะดูใน YouTube ได้เลยครับ พอลงเสร็จปุ๊บแล้วก็พิมพ์ว่า Service นะครับ Service แล้วก็กดตรง name นะ แล้วก็กดตัว S นี่นะครับ SysMain กดเข้ามาปรับเป็น Disable กด Stop กด Apply แล้วก็โอเคเลยนะครับจะมีตัว SysMain ตัว Shell Hardware ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ย Windows Update ปรับเป็น manual นะครับ อันนี้ นี่นะครับ Installer ดิเออ Installer นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ disable เลยนะ TCP เนี่ย disable กดโอเคเลยนะครับ ก็หมดละ แล้วก็อันดับต่อไปนะครับ ก็คือให้เราไปโหลดตัวนี้มา นี่นะ แอปนี้นะ NZTH เอ NZTS ก็โหลดได้ YouTube เลยนะครับ
ผมรู้ว่าคุณอยากได้
นี่นะครับ ช่องพี่คนนี้นะ ก็เครดิตนะครับ ก็เราโหลดมาใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยเรามาที่ power ก่อน กดอันนี้หนึ่งทีปุ๊บ แล้วกด optimize นะ แล้วก็เปิดมาพิมพ์ว่า power กด edit power plan นะครับ กดไอ้ power option แล้วก็เลือกเป็นอันนี้ไม่ได้เป็นตัวของ Atlas นะครับ ใช้เป็นตัว XP นะ นี่นะครับ ผมกดสองรอบมันเลยขึ้นหลายอันนะครับ ปรับเป็นตัวXP ปุ๊บ นี่นะ กด change แล้วก็ปรับเป็น never ให้หมดเลยครับ กด save ปิดหน้านี้ไป แล้วก็มาที่แอปนี้ครับ กดไอ้ enable ไอ้โหมดนี้นะครับ กดติ๊กอันนี้ด้วยนะ อันนี้ปรับเป็นเลข2ครับ อันนี้ก็เลข3เป็นเลข2ละ <coughs> แล้วก็อันนี้ปรับเป็น99999นะครับ กดติ๊กนี้กด apply นะครับ NVIDIA ก็ติ๊กให้หมดเลยครับ ใครใช้การ์ดจอค่ายเขียวนะ อันนี้ก็ติ๊กตามนี้เลยครับ อันนี้ผมติ๊กหมดนะ อันนี้ไม่ได้ติ๊กนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้นะครับ เราติ๊กถูกออกให้หมดก่อน เสร็จแล้วก็กดอันนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็รอมัน CPU มันทำงานครบนะครับ โอเคครับ <coughs> ก็ <coughs> หลังจากที่มันทำงานเสร็จนะ มันจะขึ้นหน้านี้มา ก็กด Max FPS 2 ทีนะครับ แล้วก็ CPU อันนี้ของผมเป็น CPU 15 นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ทำทุกครั้งตอนเปิดคอมนะ แล้วก็ปิดไปจำมา CPU 15 แล้วก็มาติ๊ก CPU 15 นะครับ อันนี้ผมติ๊ก 13 ไว้ก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าตอนแรกของผมเป็น 13 นะครับ <coughs> ก็ติ๊ก 15 ไปปุ๊บ แล้วก็ติ๊กถูกตามของเราตอนแรกเลย ปรับ 15 แค่การ์ดจอนะ NVIDIA นะ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครของค่ายแดงก็ใช้แค่ของ CPU นะครับ แต่ถ้าใคร NVIDIA ก็ทั้ง CPU ทั้งไอ้การ์ดจอเลยนะครับ ก็ต่อไปนะมาที่ Memory นะ ก็ติ๊กแค่ที่มันเป็นสีเขียวๆนะครับ ที่มันมีไฟฟ้าเนี่ย หรือว่าติ๊กตามผมก็ได้นะครับ ถ้าใครแบบดูทันนะ ก็ติ๊กตามผมได้ครับ ถ้าใครขี้เกียจก็ติ๊กแค่สีเขียวๆได้ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้เปิดนะครับ แค่นั้น อันอื่นเดี๋ยวไปปรับ ก็หมดแล้วครับ เสร็จก็มากดรูปสายฟ้านะครับ แต่ว่าผมจะไม่กดนะ เพราะมันเป็นการรี มันต้องรีเครื่องนะครับ กดสายฟ้ารีเครื่องทีหนึ่งนะครับ หน้าต่อไปนะครับ เราเปิดอันนี้ขึ้นมา พิมพ์ว่า adjust adjust นี่นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ กดติ๊ก custom ครับ แล้วก็ติ๊กตามผมได้เลยครับ สี่อันนี้นะ กด apply กดโอเคได้แล้ว แล้วก็notification นะ พิมพ์ว่า notification นะ ปิดอันบนสุดนะครับ แล้วก็อันที่สองได้ แล้วก็มาที่ gaming นะครับ game mode ก็เปิดไว้นะ กราฟิกก็มันน่าจะ อันนี้น่าจะปรับมาให้อยู่แล้วนะทุกเครื่องนะ ก็ถ้าใครก็มาดูได้นะครับ ถ้าใครไม่ปรับก็ไปติ๊กให้มันเป็น high performance นะครับ ทุกอันเลยนะ ที่เป็นที่เราเล่นนะ BlueStacks นะ ผม MSI เนาะ แล้วก็มาที่ gaming capture นะครับ ปิดให้หมดเลย <coughs> แล้วก็ game bar นะครับ ก็ปิดด้วยนะ แล้วก็ NVIDIA Control Panel นะครับ ก็อันนี้ให้เป็น Auto Select ไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ติ๊กเป็นอันนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ปรับมาเป็น Performance นะครับ แล้วก็ติ๊กอันนี้ อันนี้ครับ แล้วก็กด Apply <coughs> เสร็จแล้วก็มาที่ Resetting นะครับ ตามนี้เลย นี่นะครับ ช้าๆ